เมื่อนางฟ้าจอมแก่นร้อนวิชาเพราะเพิ่งเรียนเรื่องพรหมลิขิตมาหมาดๆ แล้วเธอดันไปรู้ว่าชายหญิงสองคนที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยไม่ใช่คู่แท้ เธอจึงยื่นมือเข้าไปช่วยด้วยการล่มงานวิวาห์ของพวกเขาซะเลย ก็จะแต่งไปทำไมล่ะคะ ในเมื่อแต่งไปแล้วก็ต้องเลิกกันอยู่ดี และพอเรื่องนี้รู้ถึงหูเทพบิดาเข้า ความวุ่นวายต่างๆ ก็เลยเกิดขึ้น นี่คือนิยายโรแมนติกแฟนตาซีที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งของพงศกรที่เราไม่อยากให้คุณพลาด เพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ Groove จะสรุปให้ค่ะ รัศมีชโลธรนะคะ นางฟ้าผู้ขยันสร้างเรื่องวุ่นๆ ตัดสินใจแหกกฎสวรรค์ลงมาล่มงานวิวาห์ของมนุษย์ เพียงเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่เนื้อคู่กันทำให้เธอต้องถูกเนรเทศลงมายังโลกมนุษย์อีกครั้ง เพื่อทำให้คนสองคนนี้กลับมาแต่งงานกันให้ได้ แต่เรื่องมันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะนอกจากจะใช้อำนาจวิเศษได้อย่างจำกัดแล้ว ยังถูกอสูรที่เป็นคู่ปรับเก่ามาตามราวี แถมยังมีนายตำรวจมนุษย์คอยตามจับเธออีกด้วย นอกจากความสนุกสนานแบบนิยายแนวผจญภัยแฟนตาซีแล้ว คุณหมอพงศกรนะคะ ยังสอดแทรกเรื่องไตรภูมิพระร่วงให้อ่านกันได้ง่าย ๆ อีกด้วยค่ะ แถมเรื่องนี้นะคะยังเคยเป็นละครช่อง 3 ถ้าใครไม่เคยอ่านเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ